There's no going back.
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
เฮ้ย คือต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นผีบ่อยมากนะครับ และเราก็จะทำหน้าที่ของผีให้เต็มที่อีกแล้วเช่นเคยฮะ เจอเต้ เต้ยิงกับสีม่วง เฮ้ เดินตามกูมาทำไม เดินตามมาทำไม อย่างนี้เขารู้หมดนะ ครับผม ตรงนี้มีสีแดงคนเดียว ถ้าเราฆ่าแดงตรงนี้เราไปโผล่ทางอื่นก็ได้นะเนี่ย เฮ้แดงอยู่ไหนวะ เฮ้แดงนี่ไง นี่ ไปก่อนเลย แป๊บ ปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัย งั้นเราไปนี่เลยดีกว่า ไม่เอา นี่ดีกว่า นี่ปลอดภัยเสร็จแล้ว โอเค ปลอดภัยโล่งๆ ไม่มีใครเห็น วู้ฮู้ อ้าว เนียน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 
ที่ไหนครับ
ผมเห็นสีแดงครับ
สงสารสีแดงจังเลย
ข้างๆห้อง ไอ้นี่เลยข้างๆห้องประชุมนี่เลยห้องเก็บของอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ๋อ
แล้วคุณรู้เปล่าตอนนี้เราอยู่กันห้องข้างล่างใช่ป่ะเป็นห้องซ้ายมือที่มันเป็นห้องเก็บของอ่ะที่มันเป็นมุมอับอ่ะ
อ่า
ซ้ายมือ
Storage
ฟัง
ผมรู้ไหมผมเห็น
มันอยู่ฝั่งขวาแต่เป็นซ้ายมือเหรอ งง
เออขวาถ้าในแมปอะอยู่ฝั่งทางด้านขวาใช่แต่อยู่ห้องซ้ายมืออะก็คือเนี่ยสมมติเราประชุมเสร็จใช่ป่ะมันจะอยู่ห้องซ้ายเลยเนี่ย
ไอห้องอาหารใช่ไหมไอ
อ๋
ตรงข้างห้อง
ใช่ตอนนี้เราอยู่ห้องอาหารแล้วเป็นห้องเล็กๆ
อ
อ๋อ
ที่อยู่อีกห้องหนึ่งอะ
ห้องอาหารด้านซ้ายอ่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
นึกออกใช่ไหมครับ
ใครอยู่ตรงนั้นบ้างเห็นใครล่าสุด
ผมเห็น
ผมกับสีฟ้า
สีดำเดินออกมาข้างบนสีดำ
แล้ว
คือ
มีสีขาวกับ
เรื่อง
ใช่ครับผมเพิ่ง
อ่า
สีฟ้ามั้ง
มา แยกจากสีเหลืองมาครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่คือ
แต่ผมเห็นสีดำอ่ะสีฟ้าใช่ผมเห็นมีสีฟ้าสีดำและสีขาวอ่ะสีเหลืองเดินลงมา
เออสีขาว
สีเหลือง
จากข้างบนครับ
ขาว สีเหลือง
โหวตนะโหวตเร็ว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 โหวตโหวต
เอาไงเอาไง สคริปต์ก่อนไป
ผมโบดดำนะครับอ่า
อ้าวผู้ดำไปฟรี
แตก
อ้าว
เลย
แตกหนึ่ง แบบเนียนๆเลยครับ ผมบอกเลย อีกคนนึงไม่ทำงานทำการเลยนะ ให้ผมฆ่าคนเดียวเลยนะ ไม่เป็นไรฮะ เล่นห้องนี้ เราก็เรื่อยๆ มาเลี้ยงเลี้ยง ห้องนี้ผมด่านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมไม่รู้ว่า quest อยู่ตรงไหนบ้าง นะครับเรา พยายามเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ดีกว่า ให้อีกคนไปฆ่านะฮะเราจะได้มีพยานที่อยู่นะฮะอยู่กับประยุทธ์ดีกว่าประยุทธ์นี่ดูแล้วน่าจะแบบ เชื่อถือได้นะ ประยุทธ์ อีกคนนึงน่าจะไล่ฆ่าอยู่แหละผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะถ้าผมฆ่าตรงนี้แล้วไปโผล่อีกห้องนึง แต่ว่าไม่มีคนเห็นเราอยู่อ่ะมันน่าจะแบบรู้แหละว่าเราไป ฆ่าเขา
ผมเห็นสีฟ้าครับ
สีฟ้าเหรอ
ใช่เดินลงมาใช่เพราะตอนแรกอะสีฟ้าอยู่ห้องข้างบนใช่ไหมผมตามขึ้นไปจนถึงห้องข้างบนแล้วผมก็ไปทำดาวน์โหลดไฟล์เห็นสีฟ้าเดินลงมาข้างล่างแล้วผมเห็นห้องเนี่ยห้องแอดมินสีเขียวกับสีม่วง
สีฟ้า อ่า
ห้องไหนวะ
สีฟ้าว่าไงครับ
สีฟ้าฆ่าสีขาวแล้วก็เดินออกมาครับ
สีฟ้าว่าไงโอเคโอเคสีฟ้ายอมจำนนต่อหลักฐานหรือเปล่าครับเดี๋ยว14
จำนวนต่อ
วินะครับเอาไง
สีฟ้าพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินเลย
เดินลงมาก็เห็นสีเหลืองแหละ
ยอม ยอมจำนนนะ
สีฟ้าบอกว่าผีสีเหลืองฆ่า
แต่สีเหลืองเจอศพสองรอบติดเลยนะเราก็
สีเหลืองฆ่าเองแล้ว report เองหรือเปล่า
ใช่ใช่
แอบหวั่นๆ
ถ้าคุณไม่ไว้ใจผมคุณจับตาดูสีฟ้าให้ผมได้เวลาผมเสียสละเพื่อให้เราอยู่รอดอยู่แล้ว
วันวันเหมือนกันใช่วันวันเหมือนกัน
เวลาหมดแล้วนะ
อ่า
จะโหวตไหมครับ
อ่าโหวตก่อน
เราก็
ผมว่าสี
โหวตก่อน
หวั่นๆสีเหลืองอยู่นะบอกให้
ฟ้าคุณเชื่อใครแล้วแต่
สีเหลืองสองรอบแล้วอ่ะ
คือถ้าเรายังไม่เอ็นจบตอนเนี้ยเออ
เรา skip ละกัน
แล้วแต่ ผมยังไงก็ได้
อ้าวแตกหนึ่ง <laughs> เหลือผีคนเดียว จะฆ่ายังไงวะเนี่ยกูเดินติดกันอย่างนี้ ผมจะทำอะไรได้เนี่ยโอ้โห quest จะเสร็จแล้วด้วย ไม่กดปุ่มกดตุ่มอะไรกันเลยเหรอ เมื่อกี้ quest เด้งนะแล้วเราก็เดินออกเลยครับแบบเนียนๆ โหมันยากมากเลยอ่ะยืนติดกันขนาดนี้ ฆ่ายากจัดจ้า ไม่จะฆ่ายังไงเนี่ยติดกันขนาดนี้ โหแล้ว quest จะเสร็จแล้วด้วย ฆ่าไม่ได้เนี่ย ยืนติดกันจัดๆเลย โอ้โหแล้วห้องไฟแบบว่าสแกนแบบเห็นสองฝั่งเลย ฆ่ายังไงวะเนี่ยฆ่าไม่ได้เนี่ย ต้องโอ้โหแล้วมันยืนแบบ โอ้โหตายแล้วที่อยู่หลักฐานกูหายหมดเกลี้ยง ต้องปิดไฟแล้วปิดไฟฆ่าแล้ว
ฮัลโหล
โอ้โห
ผมกำลังมีความคิดว่าเราเอาสีเหลืองออกก่อนไหม
ครับ
ทำไมอ่ะ
เอ่อ ผมเอาสิ
ก็ โหวตสองครั้งแล้วอ่ะ
ถ้าผมทำอย่างนั้นผมว่าโดนน่าสงสัยเกินไปป่ะถ้าเกิดผมฆ่าและ report เองสองครั้งอะถูกปะล่ะ
มันก็ทำได้
ใช่มันทำได้แต่ผมจะทำให้ตัวเองน่าสงสัยทำไมถ้าเกิดผมเป็น impostor
แล้วตอนนี้เหมือนมีศพเพิ่มอีกหนึ่งศพแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เหมือนมีศพเพิ่ม ถ้างั้นอ่ะผมเพิ่งเห็นสีม่วงขึ้นออกมาเป็นคนสุดท้ายเลย
ผมขึ้นมาเจอสีเขียวนะตอนที่ประตูไอ้น้ำเปิดมาแล้วผมก็เลี้ยว
สีเขียวใช่ ตอนตัวน้ำเปิดอ่ะผมกำลังลงไปอยู่
เอา เวลาจะหมดแล้วนะเอาสักสีหนึ่ง
ผมเอา
เอาสีอะไร
ผมว่าสีม่วง
เหลืองก่อน ผมเหลืองก่อน
ผมว่าม่วง
ผมว่าเหลืองกับเขียวเข้มเว้ย
อ้าวชิบหายละ
เหลืองก่อนแล้วกัน อ่ะ
ไม่ใช่ผม
เฮ้ย
หมด
กด emergency เลยนะรอบต่อไปกด emergency เลยนะแล้วก็
ไม่ใช่ผม
ต้องกดเลยนะ
มาลด โหวต
ผมว่าสีม่วงอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ผมกดไม่ได้แล้วอ่ะผมกดไม่ได้แล้ว
ไปกดไปกดก่อนเราต้องเป็นคนดีครับ เราต้องโหวตคนออกก่อน เลือกปุ่ม อ่ะยังไง
เอาไว้นานเอาไว้นาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถ้าคุณดูหลอด quest ว่ามันจะเสร็จแล้วนะถ้าเกิดคุณทำ quest ให้จบก็คือ stick กันไปด้วยกันสี่ห้าคนแล้วก็ทำ quest ก็จบแล้ว
คือไม่ได้ไม่ ไงอ่ะ
ไม่จะบอกว่าตอนเนี้ยถ้าผียังไม่ออกไปเลยอ่ะฆ่าสองคน
โอกาสจะ ใช่ใช่มันแพ้เลย
อ่าใช่ผม
ชนะเลยนะเว้ยผีอ่ะ
ก็แสดงว่าคุณก็ยังไม่ไว้ใจผมถูกปะล่ะ
ไม่ไว้ใจอยู่แล้ว
ใครเคยเห็นสีเหลืองทำ quest มั่ง
ไม่มีใครตามผมอ่ะผมทำเมื่อกี้ผมก็เดินขึ้นไปทำอยู่ข้างบน
งั้นผมโหวตสีเหลืองแหละไม่มีใครเป็นพยานด้วย
สีเหลืองใช่ไหมถ้าไม่ใช่สีเหลืองนะผมว่ามันสีม่วงไหมเพราะว่าตอนสีเขียวอ่อน
อ่าถ้าไม่ ไม่ถ้าเกิด
ไม่ใช่ผม
ตาย
ไม่
เอางี้เอางี้เอางี้
ไม่เพราะว่าตอนเขียวอ่อนตายอ่ะ
ถ้าคุณกลัว double kill อ่ะ
เห็น สีม่วงขึ้นมาจริง
มันก็ควรจะโดน double kill ตั้งแต่เราไปห้องไฟตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วนะ
งั้นเรา งั้นเรา group up เลยไหม group up ทำ
ก็เขาฆ่า
quest เลย
คนที่เสนอกรุ๊ปมาทำ
ถ้า
quest นี่สีอะไรนะ
สีเขียวครับ
น้ำตาลม่วงส้มอ่ะต้องระดมโหวตแล้วพวกเราอ่ะผมโหวตสีเหลืองนะ
สีเหลืองผมก็เหลือ quest อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็มาโจมตีผมคุณเสียอะไรอ่ะ
ยังไม่ดี ฮัลโหล
ผมสีน้ำตาลครับ ผมเดาว่าไม่เหลืองก็เขียวเข้มสองสีเนี่ย
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณเหรอ
อ่าใช่
ผมทำ quest
ถ้าเหลืองโดนโหวตออกแล้วเหลืองยังไม่จบเขียวกับม่วงน่า จะเข้าข่ายละ
ผมไม่ใช่ผมมาเหลือ
ผมคนดี
แล้วแต่
quest
ผมขอทำ quest เต่าให้เสร็จก่อน
ละกัน
ที่มันเป็นจรวดอยู่
ผมช่วยพวกคุณแล้วอ่ะคุณไม่เห็นค่าผมแต่
ยังไงดี จะทำยังไงดีเราต้องไปดับไฟแล้ว
สีส้มฆ่าต่อหน้าผมเลยครับ
สีน้ำตาลสีน้ำตาลคุณเนียนมากคุณเนียนมากๆคุณฆ่าเองคุณ report เอง
สีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ครับสีน้ำตาลครับผมเห็นกับตาเลย เขากดฆ่าเขากด report ปั๊บคือผมมาไปซ่อมไฟเว้ย
ตอนเนี้ย quest ก็ใกล้เสร็จแล้วด้วย
ก็เหลือที่ผมเนี่ยแหละคุณสองคนนะคุณ
เหลือ quest อะไรอ่ะคือสีส้ม 100% เชื่อผม
คือผมบอกเลยว่าสีน้ำตาลคุณฆ่าเองแล้วคุณก็มาโบ้ยผมเนี่ยนะ
ไม่รู้
โอ้โห
แต่เท่าที่เบรมอ่ะเหมือนคุณเบรมมาตลอดนะคุณสีน้ำตาลนะ
คือผมไม่รู้ไงแต่ทีเนี้ยมันชัดเจนแล้ว
ตัวเลย
เอางี้เอาเงี้ยถ้าสีเหลืองมันไม่เป็นอ่ะตอนนั้นอ่ะผมโหวตสีเหลืองมาแล้วพวกเราต้องแพ้แล้วแปลว่าสีเหลืองอ่ะเป็นเข้าใจปะแปลว่าสีเหลืองอ่ะเป็น impostor จริง
ๆใช่เหรอสีเหลือง
ผมจะโหวต impostor ด้วยกันเองทำไมอ่ะ
แต่ผมบอกเลยว่าสีน้ำตาลสีเหลืองไม่ได้เป็นครับผมกล้าพูดเลย
สีเหลืองเป็นดิ
สีเหลืองไม่ได้เป็นครับ 1,000,000% ครับ
แล้วใครเป็นนะ
ผมกล้าพูดเลยครับสีเหลืองไม่ได้เป็น 1,000,000% ฮะ
แต่ว่าตอนนี้แพ้แล้วคุณไม่เชื่อผม
คุณโดนสีส้มหลอก
ไม่รู้ว่าผม คุณไม่เชื่อใจผมว่าสีน้ำตาลผมบอกคุณแล้ว
สีชมพูสีชมพูต้องพยายามจำไม่ได้นะฮะว่าเราวิ่งผ่านใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โหตรงนี้แม่งเยอะว่ะเขาจะ double kill ก็นั่นไง โอ้โหกูว่าแล้วพูดไม่ได้ขาดคำเลย โมฮอคมาแล้ว
โอ้โอ้โหผมกดไม่ติด โอ้
แปลก
สีน้ำเงินเป็นครับสีน้ำเงินเป็นชัดเจนเลยครับไม่ report ด้วย
อ่ะไม่ผมไม่เดี๋ยวผมกำลังผมกด
ลวน
ไม่ผมพูดไม่ถูกไม่ผมพูดไม่ถูกผมว่ากดปุ่ม report แต่กดไม่โดนผมเลยโอ้ไว้ก่อนเห็นไหมโอ้เมื่อกี้ผมกะจะแบบกดปุ่ม report แล้วโอ้คือผมเห็นไม่ผมเห็นท่อเปิดด้านซ้ายอยู่ห้อง security ผมเลยวิ่งมาเจอสองศพ
ไอ้ม่วงเมื่อกี้ปะวะ
ใช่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 
ใช่ผมจำได้จำเสียงนี้ได้
เปลี่ยนชื่อ
ใช่
เปลี่ยนสีจำไม่ได้
ไม่มีคนแยกสีผมว่า
เจอน้อง
ผมเจอคนเปิดท่อ
เจอน้องรัก
ผมเจอคนปวดเปิดท่อผมเลยรีบวิ่งมา
คืออันนี้คือโหวตใครครับเนี่ย
โหวตเขียวครับ
หมดเขียวแล้ว เขียวมีอะไรจะพูดไหมเนี่ย
ตู่
ทำ quest ก็ไม่ขึ้นด้วย
ตู่นี่ตลอดเลยนะตู่
โอ้สงสารตู่อ่ะ ตู่เลือกใครตู่
เอ้ยเดี๋ยวคนที่ผู้หญิงที่พูดนี่สีอะไรครับตั้งแต่แรกคือพยายาม support ตู่อย่างเดียวเลยอะ สลิมเหรอครับ
มึงพร่ำเฮียอะไรเนี่ย